มีปัญหาอาหารไม่ย่อยค่ะ ท้องอืดท้องผูกอยู่บ่อยๆ แล้วก็เป็นคนถ่ายยากด้วยค่ะ ซึ่งปัญหานี้นะคะ การก็มีมาเป็นปีๆแล้วค่ะ และที่สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมีปัญหาเรื่องน้องสาวค่ะ ก็คือมีปัญหาเรื่องตกขาวเยอะผิดปกตินะคะ แต่ก็ไม่ค่อยได้สนใจหรือว่าใส่ใจดูแลอะไรขนาดนั้นค่ะ จนการนะคะได้ไปเจอคลิปของพี่คนหนึ่งใน TikTok ค่ะ เขาเนี่ยได้มีการพูดถึงเรื่องโปรไบโอติกนะคะ ว่ามีความจำเป็นต่อร่างกายเรายังไง แล้วก็ดียังไง จนการนะคะก็เพิ่งมารู้ตัวเองเหมือนกันค่ะว่าปัญหาของการขับถ่ายแล้วก็เรื่องน้องสาวของการเนี่ยเกิดมาจากเชื้อจุลินทรีย์ดีนะคะ ที่ไม่สมดุลในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ เราจึงต้องทานตัวโปรไบโอติกนะคะ เพิ่มเข้าไปเพื่อช่วยในการแก้ปัญหาอย่างตรงจุดค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ การเคยมีประสบการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับการทานโปรไบโอติกมาก่อนค่ะ ก็คือทานแล้วเนี่ยไม่รู้สึกดีเลยค่ะ เหมือนเราไม่ได้ทานเลยอะค่ะ บางตัวนะคะ ทานเข้าไปเนี่ยก็รู้สึกปวดบิดมากเลยค่ะ ถ่ายถี่มากๆ จนกลายเป็นท้องเสียไปเลยค่ะ แต่พอการได้รู้จัก Babalah Probiotic ตัวนี้นะคะ การขับถ่ายของการเนี่ยก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ไม่รู้สึกปวดบิดอีกเลยค่ะ การขับถ่ายดีขึ้นถูกใจตรงนี้นี่แหละค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังค่ะ แต่มันดันเห็นผลชัดมากๆ ตั้งแต่ทาน Babalah Probiotic ตัวนี้นะคะ น้องสาวคือ happy ขึ้นมากๆเลยค่ะ ทานแค่วันละ1ซองเท่านั้นนะคะ ก็คือจะเห็นผลตั้งแต่ซองแรกเลยค่ะ มีปัญหาถ่ายยาก ท้องผูก น้องสาวผิดปกติ ไม่ต้องอายนะคะ เพราะโปรไบโอติกแม่มดช่วยได้ค่ะ